สวัสดีครับผมเกม PC Gamer ขอนำเพื่อนๆมารับชมคลิปจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ครับเกมรอบลีกเฟสนัดแรกลิเวอร์พูลเปิดถิ่นแอนฟิลด์รับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดครับคู่ที่แข่งจริงประจำค่ำคืนวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายนเวลาตีสองเข้าสู่เช้าตรู่ของ วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายนนะครับรับชมผ่านทางการถ่ายทอดสดของช่องบีสปอร์ตให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันวันนี้มาดูเวอร์ชั่นของบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในการฝึกพักบรรยายฟุตบอลของแอดมินเก่งจาก channel YouTube เก่ง PC Gamer กันบ้างครับหลังจากที่รับชมฟอร์มของอเล็กซานเดอร์ อิซัคภายใต้สีเสื้อของลิเวอร์พูลไปแล้วในเกมล่าสุดที่เราจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้มาดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกว่าจะเป็นอย่างไรในการสู้กันถือว่าเป็นศึกหนัก ในเกมแรกเลยนะครับทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แอตเลติโกมาดริดที่โคจรมาพบกันครับ รายการนี้ก็ล่าสุดเจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่แอนฟิลด์ก็เป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะแอตมาดริดไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็ฝากเพื่อนที่ติดตามช anel ของเราครับหากรับชมและถูกใจฝากช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามช anel ของเรากันไปด้วยครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากช่องของเราออกไปเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครนะครับแล้วก็ถูกใจฝากช่วยคอมเมนต์แล้วก็ให้คำแนะนำกันอย่างสุภาพสุภาพนะครับรับชมกันเพื่อบันเทิงไปก่อนครับสำหรับรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสกับลิเวอร์พูลกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ก็สถิติที่เจอกันนะครับย้อนไปดู head to head ก็ลิเวอร์พูลชนะไปได้สองเกมครับเสมอสองแล้วก็เป็นฝั่งของ แอตมาดริดชนะไปสองนัดครับมีลิเวอร์พูลทำได้เก้าประตูแอตมาดริดทำได้แปดประตูนะครับมูลจากทางยูฟ่า ดอท คอม ครับมาดูชื่อฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับวันนี้ประตูเป็นอลิซงเบเกอร์นะครับกำลังมีโดมินิกโซบอสไลโกนาเต้ฟันไดมิลอสเกอร์เคสครับหลังมีการไปแบบคู่กับแบ็กอลิสเตอร์แนวรุกเป็นซาร่าฟอเรนเวียส ทางด้านอูโกเอกิริเก้กองหน้าเป็นอเล็กซานเดอร์อิซัคครับในฝั่งของลิเวอร์พูล สี่ สอง สาม หนึ่ง จะดวลกับแอตมาดริดในค่ำคืนวันนี้ครับ แข่งจริงย้ำอีกครั้งคืนวันพุธเข้าสู่เช้าวันพฤหัสบดีนะครับอยู่ให้เลยเที่ยงคืน ของวันพุธเข้าสู่วันพฤหัสนั่นเองครับแฟนที่รอชมก็จะดึกนะครับในส่วนของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ นี่คือฝั่งของผู้มาเยือนวันนี้ครับฝั่งของแอตเลติโกมาดริดครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแผนแกร่งของพวกเขา มาดูว่าจะยืนทัพอย่างไรครับฝั่งทีมเยือนครับประตูเป็นยานโอบลักนะครับกำลังมีมาร์กอส ยอเรนเต้โรบินเดนมองเคมองลองเล่ดาวิดฮันสโกครับกลางมีจูเลโนซิเมเน่ปาโบบาริออสจอห์นนี่คาโดโซเดียโกอัลเมดาแนวรุกกับกองหน้าเป็นยูเลียนอัลเวสคู่กับอเล็กซานเดอร์ซอลอสครับ สี่ สี่ สอง ของแอตเลติโกมาดริดครับดวลกับลิเวอร์พูลในวันนี้ กลองจับที่ฟลอเรนเวียสครับผู้เล่นของฝั่งลิเวอร์พูลแล้วก็ประตูเป็นกัปตันทีมของฝั่งแอตมาดริดอย่างยานโอบลักนะครับ เอาละครับเกมเริ่มเป็นฝั่งของ ทางทีมเยือนครับเริ่มก่อนโอ้โหแล้วพยายามจะฝ่าไปติดฝั่งลิเวอร์พูลที่ดักได้มาที่อิซัก อิซักจะหาจังหวะไปเองแล้วครับดูที่อิซักโอ้โหโยกโยกผ่านไปได้เอาจี้เข้ามาที่อเล็กซานเดอร์อิซักเจ้าตัวเตะใส่สั่งเลยครับโอ้โหจะซัดเสาแรกครับไซยานโอบลัก โอ้ชนิดลุยมาของอิซักได้ลุ้นเลยนะครับลิเวอร์พูล ยังยืนป้องกันไว้ได้ครับที่ แคบๆครับเสาแรกของฝั่ง แอตมาดริด ดูช็อตนี้ของลิเวอร์พูลเล่นอย่างไรครับซาร่าเปิดเปิดมาแล้วฉบเข้ามามงครับเคลียร์ออกมาก่อนนะเอาไม่ได้ จะตามชิงจังหวะได้ก่อนเวียสให้กับแม็กอลิสเตอร์โอ้โหเจอบาเลอสเข้าถึงเนื้อถึงตัวเรายังบอกไม่ได้ครับฝั่งของแอตมาดริดจะย้อนกลับแล้วซิเมเน่ครับให้กับอัลวาเรส ชูเลโน ซิเมเน่ให้มาครับอัลวาเรสมองหาเพื่อนไม่มีใครช่วยต้องประคองรอรับจ่อไปทางฝั่งซ้ายครับเติมมาได้ที่จอห์นนี่คาโดโซคาโดโซบังเหลี่ยมได้คาโดโซรับจ่อมาได้ซัดเตอร์ติดเซฟของอาริซอนรับจะซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับบล็อกไว้ได้ครับโอ้เคอร์เคสว่าเกือบจะได้ลุ้นออกขึ้นนำก่อนครับของแอตมาดริดครับ โอ้ถ้าไม่มีบล็อกเคอร์เคสมานี่ โอ้จะยุ่งเหมือนกันแล้วครับช็อตนี้ของฝั่งลิเวอร์พูล ยกนิ้วให้เพื่อนเลยครับเลนเวียส นี่ครับมาบล็อกได้ทันนะครับมิลอสเคอร์เคส ต่างฝ่ายต่างมีโอกาสได้ลุ้นด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ฝั่งของลิเวอร์พูลได้ก่อนจากอิซักแล้วก็ ฝั่งของแอตมาดริดมาทักทายคืนบ้างครับมาดูช็อตเตะมุม เล่นสั้นๆมาแล้วบาริออสบาริออสโยกมาได้แล้วแถวสองมีโอกาสได้วางซัดเลยติดล็อกของฝั่งลิเวอร์พูลเอกิติเก้เคได้ฟอร์เรนเวียสจะสวนแล้วกับลิเวอร์พูลฟอร์เรนเวียสเวียสให้มาที่เอกิติเก้ดีดมาที่เวียสเอาล็อบบี้ช่องฟอร์เรนเวียสให้กับที่อิซักอิซักขึ้นมาที่ซาร่าซาร่าทะลุช่องมาที่อิซักซัดเลยครับชนเสาแล้วตามไปซ้ำหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห ว่าบ้านขึ้นนำครับจากอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วครับป้า ใช้เวลาสิบห้านาทีครับลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อนแล้วครับ โอ้ยิงช็อตแรกนี้ผ่านมือของโอบลักไปแล้วแต่ว่าชนเสานี่แต่บอลยังเป็นใจครับ โอ้มาเข้าทางปืนของอิซักอีกครั้งหนึ่งโอ้ยิงหนีแล้วนะครับนี่ครับ โอ้จังหวะชนแล้วจะมาบล็อกไม่ทันครับจังหวะซ้ำถึงบอลเร็วกว่านะครับ โอเคมองลองเล่ครับ สายตานะดูที่บอลก็แต่ว่าอิซักก็รอดาบสองอยู่แล้วครับได้ซ้ำจากลูกยิงของตัวเองอ่ะครับหนึ่งศูนย์ที่พูขึ้นนำก่อนแล้วครับจากอเล็กซานเดอร์อิซัก ยิงประตูอีกแล้วนะครับใน เอ ไอ ของ เอฟ ซี ยี่สิบห้า ของเราครับ บาริออสดูจูเลโน่พลิกมาแล้วให้ครับที่ บาริออสอีกครั้งหนึ่งจ่ายไม่ถึงสเมลเน่นะครับเคอร์เคสตักได้เอกิติเก้ มาที่อิซักคืนฟอร์เรนเวียสเวียสให้กับอิซักอิซักตักมาทางซ้าย เอาลงได้เคอร์เคสคืนมาที่อิซักซับเลยครับ เห็นโอบลักขยับออกมานะครับ ลองส่องไกลนอกกรอบเขตโทษดูบ้าง วางขึ้นหน้ามาจากยอเรนเต้ไว้ติดกับเป็นแบกแล้วเอาลงเจอความแข็งของคาโดโซเล่นกับอัลเวเลสสายได้ขยับเติมเลยครับเดียโก้อัลเมดาอัลเมดาโดนกับโดมินิกโซบาไซมาที่อัลวาเลสโอ้โห โอ้ได้ งังตั้งป้อมแล้วครับอัลเลสแต่ว่ามีบล็อกของโคนาเต้มาช่วยลิเวอร์พูลไปได้อยู่ ดูเต็มมุมของแอตมาดริดบ้างเป็นเกมใหญ่เกมแรกเลยครับในรอบลีกเฟสยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีม หนทางยังอีกยาวไกลครับมันต้องไปเจออีก หลายๆทีมที่จะต้องมาดวลกันในรอบลีกเฟสครับเปิดบาได้โขกครับ ของเดวิดฮันสโก คุณซูอาเนอร์ซอสวันนี้ก็ ถือว่ามีการเสริมทัพที่ใช้งบประมาณสูงแต่ว่านักเตะที่พวกเขา ปล่อยออกไปก็ถือว่าเฉลี่ยเฉลี่ยนี้เป็นยอดดีลทั้งขาเข้าและขาออกเลยครับทั้งฝั่งของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ครับ ดูแม็กอลิสเตอร์ของลิเวอร์พูล นำหนึ่งศูนย์ก็พยายาม รักษาสกอร์ไว้แล้วก็อยู่ในแท็กติกตัดเกมคนนี้ทะลุช่องมาที่อิซัคแล้วโอ้โหเกือบจะถึงแต่ว่าลองเล่ถึงตัวใสขวางไปได้ก่อนครับเป็นบอลของแอตเลติโกมาดริดมาบ้างเอาดาให้มาเอาวันเลเจอจับลำหน้าแล้วธงขึ้นเลยครับ โอ้จังหวะได้ขยับ โคนาเต้ในเห็นแล้วนะครับโอ้อัลเลส ยกแขนเจ้าไปนี่ก็ขยับรอเลยครับ ก็ยังอีกหลายวันนะครับแต่อยากให้เพื่อนๆได้รับชมฟุตบอลกันในช่วงนี้ครับ สำหรับ แฟนๆที่ติดตามช่องของเรานะครับเอาดูอิซักตอนนี้สายตกนี้แล้วโอ้โห ว่า ยังยืนเซฟไว้ได้ครับที่ยานบลักโอ้โหดูแต่งบอลเร็วแล้วก็ยิงพุ่งแรงมากนะอิซัก เจอไปบังทางขวาแล้วยกเข้าซ้ายแล้วซัดเลยครับโอ้โห อ๋อยังยืนตำแหน่งได้ดีครับยานโอบลักแล้วก็เป็นลูกแต่มุมของฝั่งลิเวอร์พูลครับ เอาแล้วดูซาร่า เล่นกับเฟเรนเวียสเวียสเปิดเปิดมาแล้วขึ้นหกสกัดออกมาเกี่ยวได้แล้วแม็กอาริสเตอร์ครับให้มาให้มาเอกิทีเก้ ว่าผู้สินไม่ได้ว่าอะไรก็ก็ลิเวอร์พูลใช้จังหวะได้เปรียบตรงนี้เลยครับจากขวาของเอกิทีเก้ สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้แอตมาดริด ดูแฟนๆที่แอนฟิลด์ ดูส่วนนี้ครับนี่ครับอ่าให้เป็นจังหวะได้เปรียบเล่นต่อไปเลยครับแล้วก็ไปหยุดชะงักกันครับเล่นของแอตเลติโกมาดริดครับ โอ้โห นี่ครับมาก็ไม่ ได้เป่าหยุดเกมแล้วก็นี่ครับไปหยุดกันหมดครับเล่นของแอตเลติโกมาดริดแล้วลิเวอร์พูล ชิงจังหวะได้เปรียบตรงนี้ครับยิงประตูที่สองได้จากเอกิติเก้ครับ มาแล้วนะครับสองประตูจากสองกองหน้าครับอิซักไปก่อนแล้วก็มาจากเอกิติเก้อีกหนึ่งประตูเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูล นี่ห่างไปแล้วครับเราดูจะเล่นสบายขึ้นเลยครับเราดูว่าจะเร่งไหมจูเลียโนชูเมลเน่ดวลกับเคอร์เคสหักกลับเข้ามาที่ซอลอสแล้ว มุมแคบเสาแรกครับ โอ้ได้ส่องเรียดมาได้ไอซอนยืนเช็คอยู่แล้วนะครับ ผ่านมาสามสิบเจ็ดนาทีครับลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนำอยู่สองต่อศูนย์ ซูบอสไซ กลับมาฟอร์เรนเวียส เวียสให้กับซาร่าตอนนี้ก็ยัง ดูเงียบๆอยู่ครับซาร่าอะไรก็ดึงตัวประกบให้ครับน้องๆได้อยู่โอ้โหซักยกหลอกบ้านแล้วซักเลยครับโอ้โห ว่ามีวิสีเหลี่ยมด้วยก็คือมองลองเล่แต่บีบล็อกของเลนมองมาช่วยไม่ได้อยู่ อ่าครับมาที่ เตียโกอาร์มาดา ถึงอัลวาเรสบ้างจะขึ้นเกมอย่างไรโอ้โหเจอแม็กลิสเตอร์อ่านแล้วดักได้ครับลิเวอร์พูลซาร่า เดินขวางอยู่ซาร่ากลับมาตรงกลางครับที่ฟานไดช่วยแล้วอ่าที่เอกิริเก้ครับจ่ายโอ้โหเล็งหาอิซักมาติดฝั่งของแอตมาดริด ทดครึ่งแรกสองนาทีครับเกมที่แอนฟิลด์โอ้สไลด์พลาดเลยครับมาไปสีเหลี่ยมกับยอเรนเต้ ยอเรนเต้เล่นกับอเล็กซานเดอร์โซลอสสอนลอส วันนี้ยิงนอกกรอบแต่ว่ายังกดดันไอซอนไม่ได้มากเท่าไรฝั่งของแอตมาดริดจบครึ่งแรกครับที่แอนฟิลด์ครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รอบลีกเฟสนัดแรกของทั้งสองทีมครับเป็นเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนำแอตเลติโกมาดริดผู้มาเยือนอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวเดียวครับสมชิก <laughs> ชมสิ่งน่าสนใจแล้วมาชมเกมหลังกันต่อครับผมเดี๋ยวกลับมาครับ หาครับสัญญาณกลับมาแล้วที่แอนฟิลด์มารับชมเกมที่ต่อในครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีครับช่วงแรกผ่านไปก็เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนำอยู่สองต่อศูนย์ครับแล้วเอกิริเก้ออกไปสายใหม่ที่เคอร์เคสเชื่อมเกมกันดีนะครับทั้งสองเคอร์เคสกับเอกิริเก้แล้วเปิดเปิดมาแล้วซาร่าโอ้โหเจอฮันสโก้ครับ โอ้โหกดแล้วก็มงสัตออกด้านหลังไปก่อนมีเปลี่ยนแล้วครับส่งออตอนกริสมันครับแทนอเล็กซานเดอร์ซอลอสครับฝั่งของแอตเลติโกมาดริดครับวันนี้ก็กดดันอะไรในรับของลิเวอร์พูลไม่ได้ครับ ดูแต่มุมของลิเวอร์พูลซาร่าเลนสันกับฟลอเรนเวียสเวียสยึกยักเราเปิดเปิดเล็งมาไม่แม่นไหมโขกมาได้ฮันสโก้ถามไปที่จังหวะสองของลิเวอร์พูลที่เอกิริเก้เอกิริเก้สองเลยครับโอ้โหแล้วก็พุ่งเซฟไปได้ โอ้ยิงแรงเหมือนกันครับนอกกรอบของเอกิริเก้ ยานโดบรักวันนี้ทำงานหนักเลยครับ ประตูของแอตเลติโกมาดริดครับ สถิตินี้ก็สูสีกันนะครับทั้งสองทีมแต่ว่า ไอ้เกมล่าสุดอย่างที่แจ้งไปตอนแรกที่แอนฟิลด์นะครับเกมนั้นก็ลิเวอร์พูลก็ชนะ สองต่อศูนย์ครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ออกจากจังหวะเมื่อสักครู่แล้ว เป็นฝั่งของแอตมาดริดได้ โอ้ขออภัยครับเป็นลิเวอร์พูลนะครับอ่า ซูโบสไลครับจะรับหน้าที่ วางเข้าไปลุ้นเดี๋ยวมีขยับข้างสนามครับ ฝั่งลิเวอร์พูลส่งโคดี้คักโปครับลงมาแทนอูโกเอกิดิเก้ครับ ก็ต้องให้ได้สลับกันทำผลงานครับว่าเป็นตัวเลือกอยู่ทั้งสองคนครับทั้งเอกิดิเก้แล้วก็โคดี้คักโป อ่าครับโซซายหยอดมาแล้วขึ้นโคกโอ้โห ลงมาแล้วทำประตูได้เลยครับโคดี้คักโปสามประตูต่อศูนย์เลยครับอาร์เนซอต มาดูส่งคักโปลงมาแล้วก็ปรับบ่งทำประตูให้ทีมได้ประตูที่สามเลยครับ โอ้โห ไม่รู้ครับวันนั้นเจอกันจริงๆอย่างไรแต่ตอนนี้ครับโอ้ เอ ไอ ของฝั่งลิเวอร์พูลครับ อังประตูที่สามใส่ฝั่งของแอตเลติโกมาดริดแล้วครับ โอบลักวันนี้ต้องยอมนะครับแต่ละประตูที่เขาเสียครับ มันป้องกันได้ยากเหลือเกินนะครับ ความเฉียบคมเฉียบขาดของแนวรุกลิเวอร์พูลในช่วงนี้ครับ สามศูนย์ ครับที่แอนฟิลด์ เกมเยือน โดนประตู ถึงสามประตูไปแล้วนะครับแอตมาดริดอ่าครับอิซัคลิเวอร์พูลดูจะยังไม่หยุดด้วยนะครับ อาดิคริกโบเล่นกับอเล็กซานเดอร์อิซัคอิซัคมาโยกรับให้กับฟอร์เรนเวียสฟอร์เรนเวียสซัดรับสู้โห หลุดกรอบครับป้าประตูที่สี่ยังไม่มาครับลิเวอร์พูล โอ้เดี๋ยวดูจากมุมนี้ครับยิงแล้วบอลมันสายติดสายหนีโอบลักไปไกลแล้วออกเสาข้างไปเลยครับ โอ้โห ยิงแรงนะครับบอลสายหนักเลยครับของเวียสเมื่อสักครู่ อันนั้นสิบเอ็ดเกมที่เจอกันนะครับก็ มีสามประตูที่เกิดขึ้นเกมนั้นก็ ลิเวอร์พูลยิงได้เป็น สามสอง นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลก็พ่ายเคยพ่ายมา สองสาม ด้วยนะครับหากลับมาดู เกมกันต่อครับยังสู้อยู่ครับฝั่งของแอตมาดริดโยเรนเต้ บอลติดแข้งติดขาอยู่ด้วยยังกระทั่งของบาริออสอยู่หาครับถึงกริสมันกริสมันจ่ายมาที่ที่ได้ซัดเลยครับโอ้โหแล้วน่าจะหน้าก่อนครับโยกมาอยู่ทางซ้ายครับมา จูเลโนซิเมโอเน่ อือหือเอาเปลี่ยนอีกหนึ่งครับถอดจอห์นนี่คาร์โดโซออกครับแล้วเป็น โกเก้ครับลงสามมาของฝั่งแอตเลติโกมาดริดครับ เอาวางยาวขึ้นมา โกเก้ทางแล้ว ดูที่อัลเมดาให้กับคริสมันแม็กอลิสเตอร์เกมของลิเวอร์พูลดักได้แล้วมาที่อีซักอีซักมาที่ฟอรินเวียสจ่ายมาที่ซาร่าซาร่าซาร่ายกเข้าซ้ายแล้วซาร่าปั่นจังหวะนี้โอ้โห นี่ครับมา อาจจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมมากแต่ว่าพอต้องการประตูครับซาร่าจัดให้เลยครับ โอ้แล้วยึกยักอยู่โยกมาแล้วปั่นเร็วครับโอบัก โอ้ไม่ทันระวังนะครับชีวิตของซาร่าครับมาแล้วครับ โอ้นี่ครับบอลติดเท้าดีเหลือเกินครับ โอ้พยายามจะบล็อกแล้วแต่ว่าตามไม่ทันเลยครับช็อตนี้ แล้วยิงสวยเนี่ยโอ้โหจักมาเสาไกลเลยครับลูกเก่งของซาร่าเลย สี่ประตูต่อศูนย์เลยครับสกอร์ตอนนี้ไปกันใหญ่แล้วครับแอตเลติโกมาดริด แล้วดูเวลาที่เหลือด้วยครับเป็นรูปเกมที่ ลิเวอร์พูลเล่นด้วยความมั่นใจสุดๆแล้วนะครับ อ่าแล้วดูอัลวาเรสจะได้ตีไข่แตกไหมมาก็ติดโคนาเต้ แล้วเป็นลิเวอร์พูลบางได้ครับเป็นแบกไอกับเวียสออกมาที่อิซักอิซักมาจับ มวนให้กับซาร่าครับเจอขวางก่อน โกเก้โกเก้จ่ายมาครับมีอาเมด้าอาเมด้าจะได้ง้างไหม หาหาเหลี่ยมอยู่แล้วเลาะมาตรงนี้ครับมีโกนาเต้ครับดักวิสมันอยู่กักโบจ่ายมาถึงซาร่าซาร่าไปกับบอลเองครับซาร่าเล่นกับอิซัก อิซักมาจะเชื่อมกับซาร่าคอยมารับที่ซาร่าโอ้โห มากลายเป็นหุบเข้าด้านในแล้วไปประสานงานร่วมกันเลยครับซาร่ากับอิซัก เปลี่ยนนะครับก็เป็นแบกของฝั่งลิเวอร์พูลออกไปครับเป็นทางด้านโรเบอร์สันครับลงสามมาแทน เป็นการปรับแล้วก็ให้ผู้เล่นได้พักจากสกอร์ที่นำห่างอยู่นะครับของ ฮูเสือเนอร์ซอส เอาได้พักแล้วกันแบกแล้วเปิดเต็มมือของลิเวอร์พูลเปิดเปิดมาแล้วโฉบมามงครับรับสวนไปจังหวะนี้ครับโอ้โห ว่ายังจะเอาเพิ่มนะครับลิเวอร์พูล เอาละครับมา สักหนึ่งประตูจะได้ตีไข่แตกหรือไม่นะครับแอตมาดริดในเกมนี้ครับ สถิติโอกาสเข้าทำของลิเวอร์พูลมากกว่าชัดเจนเลยนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับที่ต่างฝ่ายต่างได้ลุ้นแล้วก็มัน ถูกหนีห่างไปจากความเฉียบขาดของแนวรุกของลิเวอร์พูลนะครับ มีเปลี่ยนนะครับถอดโซเคสออกแล้วเป็นโจโกเมสครับลงสามมาแทน ก็เป็นการปรับเกมรับที่จะรักษา clean sheet หรือเปล่าครับของกุนซือฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ อีกสิบสองนาทีครับเกมนี้ อ่าครับอัลวาเรสมาอาเมดาให้กับคริสมันคริสมันไหลมาแล้วซัดเลยครับได้ สอดขึ้นมาครับแต่ว่ายิงติดบล็อกก่อนครับ แล้วส่วนของลิเวอร์พูลแล้วจะย้อนโอ้โหดูเวียสดึงจังหวะหลอกมาแล้วที่อเล็กซ์เซอร์ซักให้กับฟลอเรนเวียสฟลอเรนเวียสไหลมาที่โคดี้กโปโคดี้กักโปยิงโอ้โห ไม่ไหลให้เพื่อนครับ กลายเป็นว่าโดนไม่เต็มแล้วก็ติดบล็อกด้วยครับของกักโป เอาใหม่ที่ซาร่าถึงที่อิซักแล้วขึ้นมาแล้วโอกาสโล่งๆซัดเลยครับโอ้โหติดเซฟของโอบลักครับมายังยิงไม่ได้ครับอ่ะ โอ้เฟรนเวียส ดูเจเลนเต้ นี่ครับตอบโต้กันมาก็ดูจะ บ่อยๆเกมไปด้วยนะครับมาแอตมาดริดว่าเป็นในรอบลีกไว้ลุ้นในเกมหน้าต่อไปนะครับโกเก้ให้กับอัลเลสจะตีแขกได้ไหมอัลวาเลสโอ้โห <laughs> เวลามันผ่านมาเยอะแล้วครับกำลังขาก็ ถดถอยไปเลยครับอัลเลสโอ้เปลี่ยนสองเลยครับโมลิน่ากับกันก็ลงมา อาจจะเก็บตัวผู้เล่นสำคัญไว้ในเกมนัดต่อไปแล้วนะครับแอตมาดริดครับด้วยสกอร์แบบนี้ พัก ซิเมโอเน่เลยนะครับกับบาริออสไว้เลยครับเป็นกลางแล้วก็ริมเส้นทางขวาครับของแอตมาดริด ฟอรินเวสทด เวลาสี่นาทีครับเกมนี้เวียส พลิกได้เอามาที่อิซักแล้วอเล็กซานเดอร์ อิซัคอิซักไปได้ไหมไม่ผ่านฮันสโก นาทีสุดท้ายครับของการทดเวลาที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูล กำลังจะเก็บชัยเหนือแอตมาดริดได้สี่ประตูต่อศูนย์เลยครับแต่ว่ายังไม่จบหรือไม่อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วก็เป่าจบเกมนี้ไปครับเป็นว่าลิเวอร์พูลทำได้ครับในการจำลองแมตช์การแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเกมนัดแรกครับซีซั่นนี้เลยครับเป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดในการฝึกพากย์บรรยายฟุตบอลต้องขออภัยแฟนๆทั้งสองทีมด้วยนะครับ รับชมแล้วถูกใจฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรากันไปด้วยนะครับไปเจอกันใหม่แมตช์หน้านะครับผมบัดนี้ขอลาไปก่อนนะครับมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ